หาดาราสาวชื่อดังสวยแซ่บเคยถูกเสี่ยเสนอเงินเป็นล้าน ดาราสาวสวยในวงการบันเทิงหลายคนเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ถึงการถูกเสี่ยเสนอเงินค่าเลี้ยงดู ซึ่งหลายคนก็ no สน no care ทำงานหาเงินแบบสวยๆเลิศๆซึ่งวันนี้เราหยิบยกห้าสาวสวย ที่เคยถูกเสี่ยเสนอเงินให้ เริ่มที่โบวีอัฐมา เคยโดนหนุ่มหื่นยื่นข้อเสนอพร้อมนัดเจอ ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ประจานจนกระทั่งฝ่ายชายนั้นหงายเงิบ ได้โทรเข้ามาขอโทษและสำนึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น คนที่สองได้แก่บุ๋มปนัดดา สวยและเก่งแซ่บเซ็กซี่ดีกรีนางสาวไทย เธอเคยถูกเสี่ยเสนอเงินเลี้ยงดูมาแล้วเหมือนกัน นอกจากนี้เคยเล่าว่าอดีตเคยทำงานเป็นพิธีกรเวทีหนึ่ง และเจอกับนักการเมืองขอให้เธอนั้นไปทานอาหารด้วยกันที่โรงแรม สุดท้ายก็หนีออกมาได้ และยืมโทรศัพท์คนระแวกนั้นโทรไปขอความช่วยเหลือจากผู้จัดการ คนที่สามได้แก่จ๊ะนงผณี ไม่ว่าจะพ่อซอไหนความเซ็กซี่พร้อมความบันเทิงนั้น ต้องยกให้เธอคนนี้จริงๆค่ะ ซึ่งสาวจ๊ะโดนเสี่ยหนุ่มทักแชทมาทาง เฟซบุ๊ก ยื่นข้อเสนอขอเลี้ยงดู พร้อมให้ค่าตอบแทนเดือนละ สามแสนแปดหมื่น บาท คนที่สี่ได้แก่ไดไดอาน่า ได้รับข้อความจากเสี่ยเจ้าบุญทุ่ม ขอเลี้ยงดูสาวเจ้าเป็นจำนวนเงินมากถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งสาวไดถึงกับเดือด ฟาดกลับว่าตัวเองหาเงินได้มากกว่านี้อีกค่ะ และคนสุดท้ายได้แก่ตุ๊กตาอุบลวรรณ เคยโดนหนุ่มใหญ่เหินกามส่งข้อความมาขอเลี้ยงดู โดยให้ค่าเลี้ยงดู หกแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งแต่ละคนไม่ว่าจะโดนเสนอเงินให้เยอะแค่ไหน ก็ no สน no care ทำงานหาเงินกันเองแบบสวยๆเลิศๆนั่นเองค่ะ